ตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิต ตลาดกลางคืนตรงที่ดินแดนเนรมิตเก่าจะปังหรือไม่ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศพร้อมพูดคุยกันแบบสบายๆนะคะ ที่ว่างตรงแดนเนรมิตเก่าถือว่าเป็นที่ที่มีความยากในการทำเป็นตลาดกลางคืนเลยก็ว่าได้ เราจะเห็นได้ว่าตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตซึ่งเป็นเจ้าเก่าได้ยกเลิกตลาดไปสักพักแล้ว แต่พอมาวันนี้เราได้ผู้ที่มีประสบการณ์อย่างช่ำชองในการทำตลาด โดยทศพล วชิรเดชา เจ้าของตลาดชื่อดัง ตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทราได้เข้ามาเป็นผู้เช่าพื้นที่รายใหม่ ตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืน ความน่าสนใจของตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิต1แหล่งรวมของกินมีร้านอาหารข้าวหวานสตรีทฟู้ดและเครื่องดื่มหลากหลายรูปแบบให้เลือกชิมอย่างจุใจ บางร้านก็เป็นร้านเด็ดร้านดังที่ย้ายมาจากตลาดอื่นๆ 2 แหล่งช้อปปิ้ง นอกจากอาหารแล้วยังมีโซนขายของใช้ เสื้อผ้าของสะสม หรือของแต่งบ้านให้ได้เลือกซื้อ 3. ตลาดมีการจัดโซนร้านค้าอย่างเป็นระเบียบ และยังมีโซนดนตรีสด เพื่อสร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ เช่น ตักปลา รถปั๊ม ชิงช้าสวรรค์ และอื่นๆ ด้วย 4. การเดินทางสะดวก สามารถเดินทางได้ง่ายด้วยรถไฟฟ้า BTS สถานี 5 แยกลาดพร้าว หรือพหลโยธิน 24 นอกจากนี้ยังมีที่จอดรถให้บริการในราคา 30 บาทด้วย แต่หัวใจหลักๆของตลาดที่จะประสบความสำเร็จในความคิดเราคือ ราคาอาหารหรือของต่างๆ ในโครงการต้องจับต้องได้ เพื่อให้คนเขามาใช้บริการซ้ำเรื่อยๆ ถ้าของราคาแพงคนเราอาจจะมาครั้งเดียวแล้วไม่มาอีกเลย เดี๋ยวเราพามาเดินดูร้านค้าและราคาบางส่วนนะคะ และเพื่อนๆลองดูสิว่ามันแพงไปไหม ผัดไทยโคตรกากเพียง 20 บาท ข้าวเกาหลี 60 บาท ราชาปลาหมึกเริ่มตั้งแต่ 10 บาท ซุปเปอร์ยำ 20 บาททุกเมนู หมูปิ้งโบราณ 15-18 บาท ทาโกยากิเริ่มที่ 4 ลูก 25 บาท ของสดย่างเช่นกุ้งหอยแครง เนื้อหมู และอื่นๆ เริ่มตั้งแต่ 30-250 บาท ถังหูลู่ไม้ละ 20 บาท ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ปอประเทือง 60 บาท ซูชิปะเพียงชิ้นละ 10 บาท แก้มใสเป่าจี ชิ้นละ 35 บาท สเต็กเนื้อย่าง 100 บาท ทะเลดองซีฟู้ดตั้งแต่ 25 ถึง 80 บาทแล้วแต่ชนิดของซีฟู้ด ปลาหมึกยักษ์ย่าง 100 บาท หมึกสดย่างมีตั้งแต่ 50 ถึง 120 บาทแล้วแต่ขนาด เคบับเริ่มต้นที่ 55 บาท โกโก้ในตำนาน 49 ถึง 59 บาท ลูกชิ้นปิ้งแม่ประนามไม้ละ 10 บาท หอยเสียบไม้ไม้ละ 15 บาท ไก่กรอบเกาหลี 10 บาท โดยรวมเราถือว่าตลาดเลียบด่วนแดนเนรมิตนี้เริ่มต้นได้ดี มีผู้คนสนใจมากมายในช่วงแรก แต่ในระยะยาวเราต้องมาเอาใจช่วยตลาดและพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ เพื่อนๆที่ไปมาแล้วคิดว่ายังไงกันบ้างคะ มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้นะ สุดท้ายขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย